สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ และหลาย ๆ คนคงดีใจที่ร้านบุฟเฟ่เริ่มเปิดแล้วแบบ Social Distance นะครับ วันนี้เรามาประเดิมกันที่ร้าน Copper Buffet เลยนะฮะอืมอันนี้ กินที่บ้านก็ไม่มีแบบนี้นะครับ สวยงามเต็มช้อนมาก ๆ เลยนะฮะ ทั้งเครื่องทั้งอะไรพวกนี้แบบครบมากดูสิ เขา social distance นะครับ ยืนห่างกันจุดคัดกรองวัดไข้ แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือ เดินเข้ามาเขาก็จะวัดไข้นะฮะ
ค่ะขออนุญาตวัดอุณหภูมินะคะ สามสิบหกจุดเจ็ด
สองมือนะฮะ ของจริง แบ่งทางเข้าให้ห่างกันด้วย แอลกอฮอล์อีกจุด มีกระจกกั้นสวยงาม จานชามช้อนส้อม ที่สำคัญมีที่แขวนแมสให้ด้วย ได้หมายเลขโต๊ะเสร็จพอมานั่งที่โต๊ะถอดแมสแล้วก็แขวนเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับร้าน Copper Buffet เนี่ยปกติรอบหนึ่งเนี่ยเขาจะจุ สามร้อย คนนะครับ แต่อันเนี้ยเขาขนโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยออกไปไว้ข้างนอกนะครับหายไป หนึ่งร้อยหกสิบ ที่เกินครึ่งเลยทีเดียว นี่เวลาเสิร์ฟน้ำนะครับเขาก็จะไม่สัมผัสแก้วเรานะฮะเราจับแก้วเราพนักงานจับแก้วสเตนเลสนะฮะอาหารจะเป็นแบบสั่งจากพนักงานนะครับหมวดส้มตำก็สั่งได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีพนักงานคอยตักให้นะครับพาสต้าต่างๆโซนนี้ยังมีเหมือนเดิมนะฮะพวกชากาแฟอยู่ตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้นะครับทุกอย่างสั่งเหมือนเดิมขาหมูซี่โครงหมูสั่งตรงนี้สเต็กและขนมนะฮะโซนซาชิมิอาหารญี่ปุ่นสั่งได้ตรงนี้เลยนะครับ Delivery ก็ยังทำอยู่เวลาเดินอยู่ในร้านเนี่ยต้องใส่แมสตลอดนะครับเวลามาที่โต๊ะเนี่ยค่อยถอดแมสแขวนไว้นะครับแล้วก็เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกนะครับสำหรับการ return สู่บุฟเฟ่ต์นะฮะอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาจากที่กินง่ายๆก่อนคือซูชิเนื้อวากิวนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแกะอาวุธก่อนนะฮะนี่เขาจะห่อถุงอะไรพวกนี้เอาไว้เลยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนี่ตะเกียบจะเป็นตะเกียบแบบฉีกแบบนี้นะฮะอืมอันนี้กินที่บ้านก็ไม่มีแบบนี้นะครับสวยงาม burn ไฟมาด้านบนกำลังดีแล้วก็ด้านล่างมีความแดงๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากได้ดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แจ้งเขาได้ข้าวนี่เดี๋ยวให้ดูข้าวจึงเดียวนะครับมีข้าวแค่เอาไว้ไม่ให้มันเลี่ยนแค่นิดนึงโทบิโกะเม็ดใหญ่มากนะครับไข่ปลาบินอันนี้อื้อหือพีคมากอืมรสชาติซอสหวานนำนะครับรสชาติไม่ได้หนักมากแล้วก็เนื้อนุ่มมากนะครับเป็นแผ่นบางๆที่เคี้ยวขาดง่ายไปเลยข้าวเนี่ยเล็กจนแทบไม่รู้สึกเลยนะครับมีกรุบๆนิดหน่อยของโทบิโกะนะครับนี่เป็นซูชิสี่แบบนะครับก็เริ่มจากซูชิแซลมอนก่อนเลยจุดเด่นของซูชิที่ Copper คือข้าวอันจิ๋วเดียวนะครับแซลมอนนุ่มเด้งมากข้าวมีรสชาติเปรี้ยวอมเค็มนิดๆนะครับแต่จะเป็นเปรี้ยวนำแล้วรสชาติข้าวไม่ได้รุนแรงมากข้าวเรียงเม็ดสวยดีนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งนะครับซูชิกุ้งแต่ว่าชิ้นใหญ่มากๆเลยตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็มีโทบิโกะตรงนี้กุ้งกรอบมากสดมีความหวานในตัวกุ้งเลยนะครับแล้วได้สัมผัสของโทบิโกะเข้ามาเพิ่มอีกอันนี้เป็นซูชิแซลมอน burn นะครับแล้วด้านบนจะมีซอสไซเกียวน่าจะใช่นะฮะ ธรรมชาติของแซลมอนเนี่ยเวลา burn ไฟปุ๊บนะความเด้งมันจะลดลงเนาะมันจะเหลือแต่ความมันจะได้ความนุ่มละลายในปากเข้ามาแทนนะครับ แล้วก็ซอสเนี่ยมีความเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะครับส่วนนี้จะเป็นซอสอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีโทบิโกะนะครับคล้ายๆมาโยนะอันเนี้ยคล้ายๆมายองเนส ข้าวรสชาติดีเรียงเม็ดสวยแล้วรสชาติไม่แรงมากเนาะแล้วก็มีความอันนี้มีความครีมๆนะครับมีเปรี้ยวตัดด้วยเค็มกับหวานนิดนึงนะครับรสชาติดีไม่ตัดกำลังมากแล้วก็อันนี้ signature ของ Copper นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวไข่ออนเซนนั่นเองนะฮะก็เนื้อชิ้นเป้งๆเลยใหญ่ๆนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเจาะไข่ก่อนเนาะ นี่ไข่ออนเซนของเขาดูความออนเซนนะ ความเยิ้มของไข่เนี่ยมันจะทำให้แบบ รสชาติละมุนไปเนี่ยดูนะน้ำซุปที่มีไข่แดงปนเข้าไปเนี่ย มันได้ความนวลเพิ่มเข้ามานะครับในน้ำซุปที่ของ Copper เนี่ยรสชาติจะเข้มข้นวันนี้เรามาเป็นรอบบล็อกเกอร์นะครับเป็นรอบที่เขาแบบทดลองนะฮะในระบบกว่าคลิปจะลงก็ช่วงปลายเดือนนะครับทุกอย่างก็จะลงตัวยิ่งขึ้นนะครับ น้ำซุปเนี่ยเวลา รสชาติเขาเข้มข้นอยู่ใช่ไหมดังนั้นเวลาเจอไข่เข้าไปเนี่ยมันได้เพิ่มความนวลเข้ามา หวานเข้มนะครับตัดด้วยเค็มนิดนึงของ Copper นะฮะชิ้นนี้คำนี้ แล้วมันจะมีรสชาติเผ็ด ในลำคอนิดนึงนะครับตัดด้วยเปรี้ยวของน้ำส้มนิดหน่อย เนื้อนุ่มหนากว่าบนซูชิถ้าจะเดินต่อก็เอาแมสมา ปิดการสั่งอาหารของช่องลายแทงสั่งง่ายมากเลยนะครับเวลาเดินไปบอกเอาอย่างละหนึ่งนะอันนี้ก็คือในหมวดของ Seafood on Ice นะครับเราก็สั่งมาอย่างละหนึ่งเหมือนกันหอยนางรมตัวใหญ่มากหอยแมลงภู่ตัวใหญ่เท่าหอยนางรมเลยนะครับแล้วเขาก็จะจัดเซตเป็นแบบนี้มาให้เรานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากหอยแมลงภู่ก่อนตัว ใหญ่เลยอะนะฮะคืออย่างบางเมนูเนี่ย Delivery ก็ไม่สามารถมีได้ใช่ไหมอย่างเช่นเมนูหอยนางรมแบบนี้นะครับคนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่เนี่ยอยากรู้ว่าถ้าสมมติเนี่ยร้านบุฟเฟ่เปิดแล้วเนี่ยแล้วเราจะมา Copper เนี่ยเมนูแรกที่เราอยากกินจริงๆเนี่ยเป็นเมนูอะไรนะครับลองมาเมนใต้คลิปนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้ส่วนที่มันต้องขูดออกมาจากหอยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย โหน้ำจิ้มเขาเปรี้ยวนำมาหวานตามมาติดแล้วก็มีเผ็ดนิดนึงส่วนเขาเรียกอะไรเมื่อกี้เอ็นหอยใช่ไหมมันก็มีความเป็นเส้นๆนิดนึงระวังติดฟันนะฮะนี่นะฮะโหดูดิเต็มถ้วยน้ำจิ้มเลยอ่ะโหคืออย่าว่าอะไรนะมันเหมือนตื่นเต้นผิดปกติเพราะว่าไม่ได้มาร้านบุฟเฟ่ต์เป็นเดือนแล้วนะครับ นุ่มเด้งแล้วก็โดยเฉพาะตรงรอบๆเนี่ยมีความหนึบๆนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวจะแซะหอยนางรมนะฮะออกมาสดจริงคือความหอยนางรมเนี่ยตัวยังติดอยู่กับฝาอยู่เลยนะครับไม่ใช่ คือไม่ใช่หอยนางรมที่ใช้ฝา reuse ไม่ใช่นะครับใบพวกนี้เด็ดเต็มช้อนมากๆเลยนะฮะทั้งเครื่องทั้งอะไรพวกนี้แบบครบมากดูสิ สดหอยเนี่ยเด้งมากได้ความกรอบของหอมเจียวหอมมากขึ้นมาแล้วก็หอมเจียวไม่อมน้ำมันเลยอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับโหคนชอบหอยนางรมนี่แบบ เหมาะมากและนี่ก็คือกุ้งต้องบอกด้วยใช่ไหมว่าคือกุ้งเดี๋ยวคนดูไม่รู้โอ้โหมันทะลักเลยตรงเนี้ยไม่สามารถถ่ายให้ได้นะฮะ ขออภัยนะฮะอาจจะต้องใช้มือแล้วก็มีการ แทะบ้างนะครับเพราะว่าหยุดอยู่บ้านนาน <laughs> ลืมขอปรับมารยาทนิดนึงเปลือกลอกแกะง่ายนี่มาตรงนี้เลย กุ้งกรอบมากกรอบประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือไว้นิดนึงแล้วในเนื้อกุ้งเนี่ยมันมีความหวานประมาณนึงอยู่แล้วด้วยนะครับ มาดูที่ของทอดบ้างนะครับอันนี้คือกุ้งทอดครีมชีสจิ้มซอสมะเขือเทศเข้าไปดูด้วยตาเนี่ยมีน้ำมันติดอยู่บ้างพอสมควรนะฮะ กุ้งตัวไม่ใหญ่นะครับกินเข้าไปเนี่ยมีลักษณะเป็นความครีมเคลือบอยู่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับคนที่ชอบครีมชีสเมื่อกี้เราไปเอาชามาถูกไหมเมื่อกี้สังเกตเนาะตัวแก้วเนี่ยนะครับไม่มีการสัมผัสกับพนักงานเลยนะครับเขาก็จะสัมผัสผ่านแก้วอันนู้นนี่นะฮะเมื่อกี้มันฟองมันถึงตรงนี้เลยนะครับเขาใช้เครื่องไอ้นั้นไนโตรนะฮะ นมละมุนหวานอ่อนๆหอมชามากอันนี้เป็นอันใหม่นะครับเป็นอันเมนูเดิมไม่เห็นนะมีเป็นปลากระพงทอดนะครับจิ้มอะไรอ่ะ นี่เหรอซอสมะเขือเทศ เนื้อนุ่มข้างนอกกรอบเนื้อนุ่มนะครับไม่มีก้างติดลองมาจิ้มซีฟู้ดบ้าง จิ้มกับซีฟู้ดค่อนข้างนะลองนะครับ อยู่คนละ station นี่คือกุ้งเทมปุระนะครับจุดเด่นของเทมปุระของ Copper เนี่ยเขาจะทำแผ่นแป้งนะครับออกมาเยอะนะครับเพราะว่ากินที่ร้านเนี่ยความแป้งเขาเนี่ยกรอบแล้วก็ร่วนแป้งเขาเบานะฮะ กุ้งอันนี้จะไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ กรอบแบบร่วงกราวเลยอะแต่สัมผัสได้ถึงกุ้งตั้งแต่ครั้งแรกแต่จริงๆนะอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆตุ่มแค่นี้เอาไว้แขวนแมสเนี่ยมันเป็นอะไรเล็กน้อยที่อำนวยความสะดวกให้เยอะมากๆนะครับงานละเอียดแล้วก็เขาใช้เป็นแผ่นอะคริลิกเห็นไหม นี่แผ่นอะคริลิกตรงเนี้ยมันจะใสกว่าพลาสติกคือจริงๆอยากจะบอกนะครับคือเขาเปิดให้เปิดได้ก็จริงเนี่ยดังแต่เราอ่ะก็ยังต้องป้องกันตัวอยู่ยังต้องซีเรียสเรื่องการระวังตัวอยู่นะครับเพราะว่า covid เนี่ยมันยังไม่จบนะครับจนกว่าจะแบบมีวัคซีนอะไรได้นะครับแต่ว่าการเอ่อความรู้ในการดูแลตัวเองของพวกเราก็ค่อยๆมากขึ้นนะครับใส่แมสล้างมือให้ดีนะครับแล้วก็ระวังตัวในเรื่องของการสัมผัสกันนะฮะนี่คือสเต็กเนื้อวากิว medium rare นะครับสั่งตรง station ข้างหลังเราอยากถ่ายตอนหั่นแต่ถ่ายไม่ได้ทำไงดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวหั่นเสร็จโอ้โหนุ่มมากอยากให้เห็นอยากให้เห็นก่อนหั่นดูนะความนุ่มดูดิพอกดไปมันยุบแบบนี้เลยอะอยากให้ดูสี สีดีมาก medium rare ถ้าใครอยากกินสุกก็สั่ง well done นะฮะ ความนุ่มแบบเคี้ยวปุ๊บอ่ะมันถูกย่อยสลายไปเลยอ่ะแต่ไม่ได้ถึงกับละลายในปากแบบ เอ ห้า นะแต่มันนุ่มแบบมันนุ่มมากอ่ะนี่ตอนนั้นที่เราไปเที่ยวบนเรือเมดิเตอร์เรเนียนใช่ป่ะ เอ่อบริกรเขาแนะนำว่าเวลาเราหั่นสเต็กนะควรใช้มีดไปในทางเดียวกันไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้าอย่าหั่นไปกันมาอย่างงี้เนื้อมันจะเละนิดนึง เลื่อนไปทางเดียวกันนะฮะนุ่มมากจริงไม่มีส่วนเหนียวเลยแล้วก็มีรสชาติซอสเนี่ยมีความเป็นซอสเนี่ยรสชาติอธิบายค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเป็นความนวลนวลมีความเค็มจางๆมากๆอ่ะเป็นรสที่แบบเรียกว่ารสกลมกล่อมก็ได้นี่คือสเต็กแซลมอนนะฮะนี่ฝั่งหนังโหเนี่ยเอกลักษณ์ของการกิน Copper ที่ร้านนะสเต็กแซลมอนเนี่ย หนังเขาจะกรอบแบบกรอบแบบนี้เลยอ่ะเราจะเห็นจากตอนหั่นอยู่แล้ว นะครับจิ้มซอสสองอย่างเลย หนังเขากรอบมากไม่เจอก้างเลยแล้วก็บางกรอบเลยอ่ะตัวหนังนะฮะแล้วก็ตรงส่วนของเนื้อเนี่ยยังมีความฉ่ำอยู่ย่างไม่ถึงกับแห้งจนเกินไปคือกำลังดีอุณหภูมิเอ้ยความสุกนะฮะกำลังดีซาชิมิบ้างนะครับอันนี้เป็นซาชิมิแซลมอนนะครับนี่ลายสวยเลยนะฮะจิ้มโชยุก็ได้จิ้มซี food ก็ได้จิ้มโชยุแล้วกัน คิดถึงแซลมอนนุ่มเด้งนะครับหอมแล้วก็อันนี้คือไข่หวานนะครับไข่ไข่หวานของที่นี่เขาจะหั่นไม่หนามากแบบนี้นะครับมีรูแบบนี้นิดนึงกินเลยไม่ต้องจิ้ม เป็นรสชาติหวานที่เข้มข้นนะครับคือแต่ว่าไม่ได้หนักมากแต่หวานชัดเจนอยู่กุ้งนะครับนี่เราจะสั่งเป็นซูชิก็ได้จะสั่งเป็นซาชิมิแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็มีทางเลือกแล้ว กรอบประมาณนึงมีความหอมเนื้อกุ้งในตัวนะครับกรอบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นธรรมชาติของกุ้งแบบนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้หวานเจี๊ยบนะครับแต่มีความหวานอยู่ในเนื้อกุ้งอยู่ และนี่คือไฮไลท์ของ Copper นะฮะก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเองนะฮะสามารถสั่งเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นแล้วก็เสิร์ฟคู่กับขนมปังกระเทียมแบบนี้ความข้นหนืดของที่นี่นะครับ ไม่ได้ใสจนเหลวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ข้นจนเกินไปนะฮะเอาจริงนะแต่ก่อนเราไม่เคยกินคู่กับขนมปังกระเทียมเลยกินแต่แบบกับของเมนูพี่บุ้งอะที่เป็นกุ้งเทมปุระ
นี่แหละ
แล้วพี่บุ้งกำลัง
ก็จะราดด้วยซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
การกินคู่กับขนมปังกระเทียมเนี่ยจริงๆเราส่วนตัวอยากแนะนำให้ลองแยกกินดูนะครับเพราะว่าเวลากินคู่กันเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นของขนมปังกระเทียมเนี่ยขึ้นมาชัดกว่าทรัฟเฟิลนะฮะ แต่ได้กินขนมปังกระเทียมแบบมีความครีมกินรวมกันค่อนข้างเค็มแต่คำเดียวไม่ได้เค็มมากนะฮะกลิ่นทรัฟเฟิลขึ้นมานะฮะแต่ว่าไม่ได้แบบแรงมากจนเกินไป มีความเป็นครีมขึ้นมาในปากแล้วก็จริงๆถ้าสมมุติเรากินอันนี้เยอะๆใช่ไหมแนะนำให้สั่งเมนูที่เป็นเมนูเครื่องดื่มอะที่เป็นรสเปรี้ยวนะครับก็จะขึ้นมาตัดกันนิดนึงถ้าแบบกับนมอันนี้มันก็จะอาจจะเลี่ยนได้ส่วนนี้คือเซตหมูสามอย่างนะครับอยู่ตรงโซนเดียวกับสเต็กนะฮะจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างอย่าว่ากันนะนะครับก็มีอย่างที่เห็นแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคอหมูนะฮะแล้วก็เขามีมัสตาร์ดมานิดนึงด้วยคอหมูย่างมั้ง ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรสเปรี้ยวของมันแต่กินกับนี้เราค่อนข้างเข้ากันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า คอหมูเนี่ยมันจะมีความเด้งนะครับมันพอสมควรอ่ะแล้วก็ด้านนอกเขามีขอบๆแบบนี้ด้วย พอกินกับมัสตาร์ดเนี่ยมีเปรี้ยวเข้ามาตัด ทำให้ลดเลี่ยนได้นะครับแต่มันเป็นความเปรี้ยวแบบเกือบจะครีมครีมขึ้นมานิดนึง ส่วนนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าเป็นขาหมูเยอรมัน นะครับเราเห็นเป็นขาวางอยู่ตรงตรง station เลยนะฮะแล้วเขาก็ราดซอสมาตรงนี้ด้วย กินขาหมูทำใจกับความเลี่ยนไปเลยนะครับมันนะครับเพราะมันเป็นส่วนมัน <laughs> อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ส่วนนี้หนังคือเขาทำหนังได้กรอบนะครับข้างในก็สุกดีเลยนะฮะ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยมีความรสชาติน่าจะเป็นอันเดียวกับอันนี้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับความเปรี้ยวอมหวานของน้ำจิ้มเนี่ยมันออกมาเพื่อตัดความเลี่ยนตรงนี้ได้พอสมควรเลยส่วนนี้เป็น โห นุ่มๆเลยอ่ะ เหมือนเป็นหมู สามชั้นเหรอเดี๋ยวหั่นก่อนคือจริงๆอ่ะอย่างเมื่อกี้บางโซนเนี่ยเราจะเห็นว่าอะคริลิกยังไม่ครบนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ให้เราตักอยู่ดีแต่ในความในวันจริงนะครับทุก station จะมีอะคริลิกกั้นทั้งหมดเลยนะครับก็ถ้าใครมากินวันจริงแล้วเจอ feedback เป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ นี่แล้วก็เมนูไหนก็จะมีซอสอยู่ด้านใต้ นุ่มเหมือนอะไรเลยอ่ะ <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะเป็นหมูย่างที่เป็น หมูกรอบเออเออกินเหมือนกินหมูกรอบที่มันเนื้อนุ่มๆนะฮะแต่ว่า ส่วนหนังไม่มีนะฮะ การ flow คนแต่ละ station ค่อนข้างดีนะครับใช้ได้ดีเลยแหละคนไม่ยืนออกันเยอะนะฮะทั้งทั้งที่วันนี้เป็นรอบบล็อกเกอร์ที่ไม่ได้มีมาแค่ไม่กี่โต๊ะนะครับคือวันนี้ก็เต็มร้านเหมือนกันนะนะครับดังนั้นเนี่ยบรรยากาศวันจริงน่าจะ flow ค่อนข้างดีประมาณนี้แต่ชุดหมูสามอย่างเนี่ยถ้ากินคนเดียวหมดนะ เลี่ยนเลี่ยนเต็มปากเหมือนกันอันนี้เป็นสเต็กปลามากุโระนะครับปลามากุโระก็คือทูน่านั่นเอง เรารู้ข้อมูลมาว่าเห็นเห็ดแบบนี้นะครับแต่มีกระบวนการและวิธีทำที่นานมากแล้วซอสนี้เขาไม่ได้ทำเลยนะมันมีความหมายนะครับมันมีทั้งหมดมันมีรสชาติที่เขาต้องการจะสื่อออกมาหมดเลยเดี๋ยวลองชิม ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่ ต้องกินพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็พวกซอสพวกนี้มันมีความหมายทั้งหมด มีรสชาติเค็มอ่อนๆอยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ความนุ่มกำลังดีนะครับด้านด้านตรงขอบเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็ มีมีสัมผัสที่แข็งนิดหน่อยส่วนตรงกลางเนี่ยก็ยังนุ่มกำลังดีอยู่กลิ่นหอมเนี่ยออกมาจากตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงครับจริงฮะแนะนำให้ กินด้วยกันกับตรงนี้ให้มันครบทุกองค์ประกอบจริงๆและนี่ก็คือพาสต้าชีสวีลซึ่งเส้นของเขานะครับจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างเล็กเลยนะฮะแล้วก็จะมีแผ่นชีสอยู่ข้างนอกแล้วก็ตรงข้างล่างนี่จะเป็นครีมคล้ายๆคาโบนาร่านะฮะ โหแบบ ชุ่มมากๆกินเมนูนี้ไม่ต้องนับแคลอรี่เลยนะฮะเวลากินพาสต้าเนี่ยก็ให้เอาส้อมม้วนๆๆๆแบบนี้นะครับก็จะขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะฮะ เส้นดีมาก คือมันเป็นรู้สึกถึงความที่แบบเป็นเส้นอะคือมันไม่เละ คือความเป็นเส้นเนี่ยชัดเจนมาก คือเรียกว่า al dente ได้ไหม น่าจะได้นะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ถึงกับกรุบอะนะครับ แต่ว่าคือดีแล้วครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยความครีมขึ้นมาชัดมาก แล้วรสชาติเป็นเค็มเด่นนะครับ แต่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็หอมชีสมากๆ เมนูของหวานนะครับ นี่คือ crème brûlée นั่นเองนะฮะ โหต้องกลับมากินที่ร้านเท่านั้น เพราะว่า ดูดิ ด้านหน้าเขาจะเป็น น้ำตาลที่เผามากรอบๆแบบนี้นะครับ แล้วตรงข้างล่างก็จะเป็นดึงๆ หวานหอมมาก นวลไปทั่วปาก ด้านบนมีกลิ่นน้ำตาลไหม้ ด้านล่างเนี่ยเป็น feeling เหมือนกินพวกครีมคัสตาร์ด
อ่านะคะ ก็วันนี้มารับช่วงต่อแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นเมนูที่เขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เนาะมาเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นข้าวกะเพราวากิวนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะมาลองชิมรสชาติกัน ไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ เพราะว่ามันมาวางอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ เอ่อตัววาตัวกะเพราวากิวเนี่ยกลิ่นกะเพราชัดมากเนาะแล้วก็เนื้อค่อนข้างนุ่มนะคะ ไม่เหนียวเลยเคี้ยวค่อนข้างง่ายค่ะพอมันมีไข่ออนเซนปุ๊บอะมันทำให้ มันทำให้โดยรวมของคำเนี่ยมันมีความนุ่มนะคะ นุ่มแบบจากจากไข่ที่มันเคลือบอยู่ทั้งหมด เนาะรสชาติกะเพราออกไปทางเค็มนิดๆทานคู่กับข้าวก็จะลงตัวพอดี เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนูของหวานเนาะชื่อ Coffee Cream Caramel นะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้นะคะ เป็นตัวคัสตาร์ดเนาะแล้วก็มีผลไม้เป็นส้มนะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นวิปวิปครีมนะคะ แล้วก็ราดซอสเดี๋ยวลองชิมซอสหน่อย อืมเป็นซอสส้มนะคะรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวหวานอร่อยทีเดียว ลองชิมเนาะ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือเป็นกลิ่นของกาแฟค่ะพุ่งขึ้นมาทันทีที่ตัว ตัวคัสตาร์ดเนี่ยแตะลงลิ้นนะเรารู้สึกได้เลยเหมือนเรากินนี่เลยอะโกปิโก้อะรสชาติเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ ครีมเขาอืมก็เป็นวิปหวานนะคะ วิปหวานเบาๆนะคะ กินรวมกันอร่อยมากเลยอะอันนี้ recommend เลยใครที่มันเป็นใครที่เป็นคอกาแฟนะห้ามพลาดเด็ดขาดเมนูนี้เยี่ยม
Copper Buffet นะครับ ราคาเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ Social Distance นะครับ หายไป หนึ่งร้อยหกสิบ โต๊ะนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ flow คนค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามการจองผ่านในเพจ Copper ไว้ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพบกับ Channel ลายแทงกับการรีวิวที่ละเอียดที่สุดนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเอาไว้นะฮะ แล้วก็มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ